อบจ.สงขลาขอเชิญเที่ยวงานตลาดนัดสินค้าเกษตรชมชิมช็อปโชว์กับการออกร้านจำหน่ายสินค้าราคาถูกสินค้าโอท็อปสินค้าทางการเกษตรอาหารทะเลสดสดของกินของฝากจากผลิตภัณฑ์พื้นบ้านมากมาย ยี่สิบเก้า กรกฎาคมถึง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ตลาดอบจ.สงขลาบ้านโคกไร่หลังวิทยาลัยประมงติลสุรานนท์สงขลา พบกิจกรรมการแสดงบนเวทีทั้งภาคกลางวันและกลางคืนชมการแสดงดนตรีของนักเรียนและคอนเสิร์ตศิลปินนักร้องนักแสดงครบครัน ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เก้านาฬิกาเป็นต้นไปชมนิทรรศการและการแสดงผลงานทางด้านวิชาการการเกษตรจากหน่วยงานต่างๆแจกกล้าพันธุ์พืชเศรษฐกิจการประกวดผลผลิตทางการเกษตรประกวดมะพร้าวน้ำหอมกล้วยน้ำว้าชมพิธีเปิดงานสุดอลังการด้วยระบบแสงสีเสียงอันตระการตาชมการแสดงวงดนตรีของนักเรียนโรงเรียนนวมินทราชูทิศและคอนเสิร์ตชมพูฟรุตตี้
จะบอกยังไง ให้เธอเข้าใจจะ
สามสิบ กรกฎาคมชมนิทรรศการของส่วนราชการชมการแสดงวงดนตรีของนักเรียนโรงเรียนเทศบาลห้าวัดหัวป้อมนอกคอนเสิร์ตลูกทุ่งสาวเสียงกระดิ่งหญิงทิติการ
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมี
สามสิบเอ็ด กรกฎาคมชมการประกวดธิดาเกษตรการแสดงดนตรีของนักเรียนโรงเรียนเกาะแต้วพิทยาสรรค์ปะทะคอนเสิร์ตหนูมิเตอร์
เป็นบุญตาที่ได้มาปากน้ำโพ พบน้อง
หนึ่งสิงหาคมชมความสวยงามเดินโชว์แฟชั่นผ้าไทยสตรี สิบหก อำเภอและเครือข่ายชมการเต้นโชว์บาสโลปจากตัวแทน สิบหก อำเภอและเครือข่ายสนุกสุดมันกับรำวงเวียนครกคนนานาจากนครศรีธรรมราช
มองไป ขวัญใจทำไมไม่มาถ้าหลอกให้พี่มา
สองสิงหาคม แปดนาฬิกาเป็นต้นไปชมนิทรรศการของส่วนราชการร้านค้าเกษตรประกวดเต้นบาสโลปจากตัวแทน สิบหก อำเภอและเครือข่ายได้ทั้งความรู้ความสนุกสนานมางานนี้งานเดียวเหมือนเที่ยวทั่วสงขลางานตลาดนัดสินค้าเกษตร ยี่สิบเก้า กรกฎาคมถึง สอง สิงหาคมนี้ณตลาดอบจ.สงขลาหลังวิทยาลัยประมงติลสุรานนท์บ้านโคกไร่ตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา มาตะมาแล่มาชมมาซื้อมาช็อปพบข้องดีข้องโทกข้องชายข้องกินร้อยร้อยเพพี่น้องเออ
เมื่อยเพลียอยากบอกรักยังไม่กล้า หันมาไม่ยอมเคล้าเคลียติดไปหัวใจละเหียอยากพาเมียในวงระมงอาบแสงเดือนละมายนดวงลาข้ามใบหน้าละมาสู่อนงฉันรักเธอก็เพอพะวงเอาไปส่งที่บ้านเอาไหมเจ็บมาจริงอากาศ